สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงโปรแกรม Mini Repair ค่ะ โปรแกรมดูแลสุขภาพภายในของคุณผู้หญิงนะคะ ช่องคลอดไม่กระชับทำให้ช่องคลอดกระชับขึ้น โดยไม่ต้องผ่าตัดนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีปัญหาเรื่องปัสสาวะเล็ดก็ทำให้ปัญหาปัสสาวะเล็ดเนี่ยดีขึ้นโดยไม่ต้องผ่าตัดเช่นกันค่ะ แล้วก็ถ้าใครเกิดมีเรื่องปัญหาเรื่องน้ำน้อยนะคะทำให้เกิดอาการเจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์ ตัวนี้ก็จะสามารถทำให้เกิดหลั่งน้ำมากขึ้นทำให้ช่องคลอดเนี่ยชุ่มชื้นมากขึ้นได้ค่ะ โดยโปรแกรมนี้นะคะ เน้นย้ำเลยนะคะว่าเราไม่ต้องผ่าตัดแต่ช่องคลอดของเราจะกระชับผลการรักษาค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ เพราะว่าเครื่องเนี่ยจะมีหัวโผล่นะคะ ที่พลังงานออก สามร้อยหกสิบ องศา จะกระตุ้นตลอดลำของช่องคลอดนะคะ ขณะทำเราจะมีฟีลลิ่งอุ่นๆนะคะ รู้สึกแค่อุ่นๆ ธรรมดารอบๆช่องคลอดแค่นั้นเองค่ะ เวลาที่ใช้เนี่ยก็คือใช้ในการทำประมาณ แปดถึงสิบห้า นาทีค่ะ โปรแกรมนี้เหมาะกับคุณผู้หญิงเกือบทุกคนเลยนะคะ ที่อยากจะดูแลสุขภาพภายในค่ะ ผลการรักษาหลังจากที่ทำไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้คนไข้เนี่ยรู้สึกว่าช่องคลอดค่อยๆกระชับขึ้นกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวปัสสาวะเล็ดก็ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับค่ะ